กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขครับคุณตาเลี้ยงงัวครับอุ้ยฝันดีแห้งครับงวดนี้เพิ่นว่าครับจังได๋ก็บ่พลาดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันว่าเด็กน้อยแปลกหน้าครับ มานอนถึงบ้านเก่าครับท่านผู้ชมเนาะ บ้านเลขที่นี่คือสิบ่พลาดว่าซั่นครับบ้านเลขที่เป็นสามตัวเลยครับ เอฟ ซี เนาะ แต่ที่สำคัญนี่มีผู้เฒ่าครับ สงสัยสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเฝ้าเห็ดครับท่านผู้ชมแพงเห็ดแห้งครับท่านผู้ชมเนาะคุณตาเพิ่นสิไปเก็บเห็ดครับ แต่ผีเจ้าที่เจ้าทางบ่ให้ครับท่านผู้ชม แต่ให้เลขมาแทนสามตัวเด็ดๆงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เนาะครับเนาะสิเป็นเด็ดๆตัวใดครับมาถามคุณตาเลี้ยงงัวของเฮาครับกำลังถ่าอยู่นี่แหละครับผมท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณตาเลี้ยงงัวครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
ผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
เป็นโค้งสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับคุณตาเลี้ยงงัวนี่เนาะ
ครับ
ครับ
ก็ต้องมาอีกคลิปที่สองเพราะว่าไปคลิปเดียวเฮากับบ่มั่นใจก็เลยมาซ้ำให้พี่ให้น้องอีกครั้งหนึ่งจากปากต้องมาฟังจากปากคุณตาเลี้ยงงัวว่าเลขจะเป็นชุดใหม่หรือชุดเก่าเนาะชุดเก่ามันเป็นตัวใดครับคุณตาเฮ้ยที่มาเอางวดน่ะเนาะคลิปแรกน่ะเนาะ
โอ้ย มันแม่นตัวไรบุล่ะตาก็หลงๆลืมๆอยู่นะ
แอดมินก็จำบ่ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาว่าเป็นหยังจำบ่ได้ไกลท่านผู้ชมทุกท่านก็ไปเบิ่งในคลิปเอาเนาะครับผมเนาะแต่ว่าจะมาถามว่า โค้งสุดท้ายนี่ฝันอีกบ่คุณตา
โยฝันอยู่หมาดๆเว้ยฝัน ฝันเอ่อ คอนสิแกล้งได้เพื่อน
ฝันคอนสิแจ้ง
ฝันคอนสิแกล้งตัวก็ว่านอนอยู่เฮือนพุ่นน่ะบ้านเก่าบ้านแต่ดึกลำบรรพ์
ครับผม
แต่พ่อแต่แม่พุ่นนะ
อืมบ้านบ้านเขาเอิ้นว่าจังไดล่ะบ้านฝังใส่แฮแพใส่บือนั่นบ่
เออเออเออบ้านฟังใจแห่แผ่ใช่มือบ้านเกิดเก่าง่ายๆซะ บ้านเกิดอยู่หั่นแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้อยู่หั่นอะไร แต่ก็ยังฝันเกี่ยวเมื่อคืนนี่นะ
ฝัน ยังฝันเกี่ยวคือเก่า
แม่น ฝันว่าจังซี่เมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันว่าตัวตะก็นอนอยู่อยู่อยู่ทั้งในเฮือนใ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 นตัวเฮือนนะเฮือนใหญ่
ครับผม
นอนอยู่ ไปเทื่อไหนนอนไปเลิก เลิกมาคอนสิแกล้งว่าง่าย
ครับ
ตัวก็เลยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแล้วเห็นนิดหน่อย มานอนกอดกันอยู่ซ่านซ่านซ่านบ้านนะอยู่ทั้งเฮือนทั้งบ้าน
ฝันน่ะ
ฝันน่ะ
ฝันเป็นเด็กหน่อยมานอนกอดกันเลยอยู่ซ่านเฮือน
เอออยู่อยู่อยู่ทั้งเฮือนตานอนอยู่ในเฮือนก็ว่า
อืมอ๋อมันจะเป็นทั้งหน้าแม่นบ่เพราะว่ามันจะมีห้อง
เด็กน้อยก็ มันเป็น
มันจะกั้นเครื่องแม่นบ่บ้านแต่เก่าเนาะ
แม่น มันก็เป็นซ่านออกนะ
มันก็จะเป็นข้าวเจือนซ่านเนาะแต่มันก็อยู่ในตัวเฮือนอยู่
เออเขาเอิ้นซ่าน แม่น โตใคร
อืม
พักจูออกมาพักจูมันเป็นพักจูใหม่นะแต่โบราณ
ครับผม
ใครออกมาตัวซองมาห้วย มันมียัง บ้านมันเลยเปิดโฮมออกมันเล็กน้อยนอน
อื
อยู่นำกันน้องๆอยู่สองคนเอ้า
ม
มันว่าเป็นอย่างนี้จังหวะนี่ล่ะพอในฝันมันก็เป็นอย่างนี้นะ
มัน แม่นแม่นลูกหลานบ่คุณตา
บ่บ่บ่แม่นลูกแม่นหลาน
บ่แม่นลูกแม่นหลานเลยแม่นบ่แต่ว่าหันเฮาก็บ่ฮู้จักว่าแม่นจักเป็นเด็กน้อยทางใด
บ่ จักจักจังจังเลยนะอันอันไม่ได้น้อย
แต่หันเป็นเด็กน้อย อื
ก็บ่เคยฝันจังซี่จักเที่ย
มันสิบ่เป็นหนึ่งหนึ่งบ่เด็กน้อย
มัน
<laughs> กันหนึ่งหนึ่งกันหนึ่งหนึ่งมันก็เด็กน้อยอีหลีแหล้วเนาะว่าอย่างเนาะ
ครับ ครับผมแม่นอยู่ครับ
มันมันมันเกี่ยวอยู่ทางบ้านเก่าหรือมันสิออกบ้านเลขที่บ่จังหวัดตาว่า
แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นบ้านเด็กที่หลายกว่าเพราะว่ากันถ้าบ้านหนึ่งหนึ่งมันต้องเป็นเด็กเล็กน้อยเล็กน้อยเกิดใหม่จังซี่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่านี่คุณตาว่าเด็กน้อยกอดกันก็จะบ่แม่นน้อยซ้ำนั่นนะครับผมก็จะเป็นอาจ
เออ ก็สิใหญ่ใหญ่ก็เออผู้บ่าวผู้สาวนี่แหละแต่ว่าหันว่าเด็กน้อยจังซั่นนะ
ผู้บ่าวผู้สาวนี่ละ ครับผม มันอาจจะเป็นบ้านเด็กที่เนาะ
สงสัย
เพราะว่าเขาเขามากอดกันมามานี่กันอยู่ทั้งบ้านของคุณตาเนาะ
แม่น
อืมบ้านเลขที่อีหยังคุณตา
บ้านเลขที่นี่มันสามร้อยสิบสี่
สามร้อยสิบสี่
สามร้อยสิบสี่
สามหนึ่งสี่
หมู่หนึ่ง
สามหนึ่งสี่หมู่หนึ่ง
สามหนึ่งสี่
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งเออเอา
ครับผม <chuckles>
สามสิบสี่หมู่หนึ่ง
ครับผม
แม่น
ครับผมเอา
เรียกว่ายังบ่ได้ฝันเปิ้นไปทำไมอีกได้
ว่าจังไดอีกบัดนี้
กดว่าได้ออกไปทงไห้ทงหน้าพายกระตาไป
ครับ
ไปแล้วไปหาหน่อไม้ปรากฏว่า
ครับ
หาหน่อไม้อยู่ป่าไปโดดไปพ่อเห็ดปวกบานเป็นสะสะอยู่ตามที่ปัดโธ่
เป็นแพร่อยู่วันซะโอ้ยเนาะ
แม่น ตัวคือมันก็คือกะลักกะหลอดเฮ็ดอีหยังมันคือคัก
ว้าว ว้าวเป็นแต่แซ่บเนาะบ่แอมเนาะเอามาแกงใส่
ครับ
ความ
ผักติ๋ว
แม่น
ฝันเนาะโอ้ยอยากให้
เลยเนาะ
แม่นครับผม
เป็นความจริงมึงเด้เนาะ
ครับ
คือสิขาพอก็ลูกขาวจูนพูนอยู่
ครับ อืม
บานนี้คุณโตก็เลยนั่งย่องย่อลงอันว่างคุสิเก็บนะ
ครับ
ครับ
บานนี้เจ้าของคนน่ะหัวเศร้าไรเศร้าไรว่าซั่น
โอ้มันมีเจ้าของนำบ่
เฮ็ด เฮ็ดข่อยได้นี่
โอ
เราอ่ะ
้
ตัวก็เฮ็ดตุนยกหล่นนะเนี่ยเฮ็ดอยู่ป่าเอ้าเฮ็ดมีเจ้าของจังไดนี่เฮ็ดอยู่ในป่ามันบ่มีไผได้ปลูกได้ฝังมันได้ตัวเลยว่า
เนาะตามจริงมันต้องเป็นเห็ดเป็นมันก็เกิดจากธรรมชาติแม่นบ่คุณตาเนาะ
แม่นบาดนี่พ่อใหญ่นั่นเราเลยว่าฮอดข่อยนี่แหละเบิ่งอยู่นี่รักษาอยู่นี่เราว่า
อื ม
บ่ได้หรอกข่อยสิเก็บแล้วข่อยสิเก็บไปแกงปีนี้ข่อยบ่ทันได้กินแกงเห็ด
อืม
พ่อใหญ่ว่านั่นนะ
ครับผม
บ่ไล่บ่ไล่
บ่ยอมคือกัน
บ่เราก็บ่ยอมเถียงกันอยู่หั่นตัวก็บ่ยอมแนวตัวไปพ้อเนาะ
<laughs>
เราก็บ่ยอมเลยว่าเอ้าเอาจังซี่แล้วว่าข่อยสิจ้างเจ้าบ่ให้เจ้าเก็บเห็ดข่อยแล้วว่า
โอ้
เจ้าสิให้ข่อยหลายปานใดตัวให้สามร้อยบาทเพิ่นว่าต้องตัวหัวโอ้ยข่อยบ่เอาแล้วว่าเฮ็ดอยู่นี่มันสิหลายหลายกว่าสามร้อยเพิ่นได้ไปขายตัวก็เถียงอีกนะ
สามร้อยบาท <laughs> อืมครับผมเนี่ยเขาไปพ้อเนาะคุณตาเนาะ
แม่นก็เลยเถียงกันเถียงเถียงเอ้าข่อยสิเพิ่มให้เจ้าแล้วว่าข่อยสิให้เจ้าสามร้อยสิบสองแล้วว่าหัว
อืม อืม
ห่วยบ่เอาหัวมาล็อกตัวเลยว่าเอาเอาเอาเลยว่าเอาหนีหนีเรามาหยัดใส่มือให้นะ
อืม
โตก็เลยเอา
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดมาแกงซ้ำ
บ่ได้เฮ็ดมาแกงเลยหยังว่าได้เงินลาวเลยดีใจมาเลยนะ
<laughs>
ก็พอดีหูเมื่อขึ้นโอ้ยกูฝันตัวนี่ว่าคือห่วงเห็ดเลยบ่เข้าไปตลาด
อื ม
เขาย้ายว่าซื้อเห็ดมาแกงในเด้อแล้วสิห่วงบ่จักน่ะนะ
ครับผม ครับ
เอออันนี้เห็ดมันแพงแพงเข้าไปก็อะไรก็เลยบ่ได้ซื้อมาก็คือมาฝันเกี่ยวกันกับเห็ดนี่นะ จังซั่นหรอกบ่เที่ยง
<laughs>
ครับ
อ๋อ
จังสิล่ะความฝันพ่อใหญ่ก็ดี
คล้ายๆว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่หั้นเนาะ เพิ่นก็อยากกินแกงเห็ดคือกัน แต่คุณตาก็ว่าคุณตาไปฟ้อไปพ้อก็คิดว่าน่าจะเป็นของคุณตาเนาะเพราะว่า
นั่นล่ะจังว่า
มันเป็นเห็ดธรรมชาติ
แม่เถียงกันได้
อืม
เถียงกันเราก็บ่ยอมพ่อใหญ่ก็บ่ยอมคือกันแล้วเอาข่อยสิจ้างเจ้าสามร้อยแล้วว่ะอย่ามาเก็บเห็ดข่อยแล้วว่ะ
อา ครับ
ห่วยว่าเอาเด้อข่อยว่าเห็ดอยู่นี่มันสิขายได้เป็นพันสองพันมันไอ้ตัวมันเป็นแผ่นๆอยู่นะ
ครับผม
บาดนี้เราว่าเอาข่อยสิเพิ่มให้เจ้าอีกสามร้อยสิบสองแล้วว่าซั่น
อืม สามร้อยสิบสอง
โตก็ได้เด้มือเอาอยู่ซ้ำเว้าจังซั่นแล้วในความฝันน่ะ
ครับผม สามร้อยสิบสอง บาท
แม่น
กับบ้านเลขที่เด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่าออกมันก็ออกมาเป็นตัวเลขแล้วเนาะ สามร้อยสิบสอง กับ สามหนึ่งสี่
แม่น
แม่นบ่คุณตาบ้านเลขที่เนาะ
แม่น แม่น
อืมที่เด็กน้อย
หมู่หนึ่งอีก
หมู่หนึ่ง
เออ
ครับ
<laughs> สามสิบสี่หมู่หนึ่ง
<laughs> ว่าเลย
มันก็
ครับผม
ที่
อยู่ในคือคือกันคือเก่ากับสามหนึ่งสี่
ครับ
เออ
มันก็อยู่ในหนึ่งก็ยังมีอยู่ในหันคือเก่า
แม่น
อ่า <laughs> เนาะครับท่านผู้ชมนี่คือเป็นความฝันของคุณตาเป็นโค้งสุดท้ายครับผม
แต่ว่าก็ฝันดีอยู่เว้ยฝันว่าได้สิ่งได้ของได้เงินได้ทองมันก็สิมีโชคตัว
ครับแมน
เพิ่นว่าเนาะ
แมนคุณตา
ทั้งที่เฮาไปหาหน่อไม้มันไปพ้อเห็ดจังซี่นะ
อืม ครับ
เขาก็เลยเอาเงินให้เฮา
ครับ
มันก็คือสิมีโชคอยู่พ่อใหญ่คิดว่านั่นนะ
เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
มันก็ต้องเป็นโชคล่ะเพราะว่าไปได้สิ่งได้ของ ถึงว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดมาก็จริงอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เอาเงินจ้างเฮามาคือเก่า
ครับ
จ้างนี่มันก็คล้ายๆว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่นให้มาให้เฮามาเสี่ยงโชคนี่ล่ะ
แม่น
ก็คือสามหนึ่งสอง สามหนึ่งสองกับสามหนึ่งสี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ท่านใดชื่นชอบเป็นตัวใดชุดใดเดี๋ยวลองไปนี่
หมู่หนึ่งนั่นอีกอย่าลืม
หมู่หนึ่งมันก็คือกันนั่นล่ะมันก็สามหนึ่งสี่อยู่แล้วมันก็มีหนึ่ง
โอ้แม่นบ่
ครับ
อยู่แล้ว
แม่นบ่
เอาสามศูนย์ไว้นำเนาะพ่อเทืองเนาะสามศูนย์ไว้นำจักหน่อย
เอาสามศูนย์ไว้นำเป็นบ่บ่แอม
ครับผม
มัน
ครับ
บ่แอมว่าเอาสามศูนย์ไว้นำเด้อครับท่านผู้ชมอ่ะลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะขอบคุณคุณตาครับผม
หมู่หนึ่งเกิน เออ
ขอบคุณครับ
คร
สัวัสดีคร
บผม
ที่โค้งัสุดท้ายแล้วยังมีตัวเลขเด็ดๆไป
บครับผม ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่เก้าครับบ้านเลขที่เก้าสามหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่หมู่หนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เฮ็ดครับค่าเฮ็ดนี่สามร้อยสิบสองบาทครับท่านผู้ชมแล้วก็เลขสามศูนย์นี่ก็กันไว้นำจักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่ครับตาเลี้ยงงัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสามหนึ่งสี่ สามหนึ่งสอง สามศูนย์ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันถึงไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ